ประสบการณ์หลอนหลังเรียนจบ เรื่องราวของแก๊งเด็กนักศึกษาจบใหม่ ที่นัดกันไปเที่ยวฉลองหลังวันรับปริญญา นำโดยทิวเพื่อนชายในกลุ่ม ทิวจะมีลักษณะที่ค่อนข้างมีภาวะผู้นำ เป็นชายหนุ่มที่เก่ง หน้าตาหล่อเข้ม ตัวสูง เป็นคนไหวพริบดี และรักเพื่อนมากๆ ซึ่งในกลุ่มของทิวจะมีกันทั้งหมด 5 คน ประกอบไปด้วยทิว แม็ก แพร ดาว และเจท็อป เพื่อนสาวสองในกลุ่ม หนำซ้ำยังเป็นคนเสนอไอเดียการไปเที่ยวฉลองหลังรับปริญญาในครั้งนี้อีกด้วย ณ พูลวิลล่าแห่งหนึ่ง และสถานที่ที่ทั้ง 5 คนตกลงมาเที่ยวพักผ่อนก็คือพูลวิลล่าสุดหรู ที่อยู่ติดริมทะเล ด้านหลังเป็นภูเขา เป็นพูลวิลล่าที่สวย สงบ ห่างไกลจากบ้านพักอื่นๆ เนื่องจากอยู่ด้านหลังขอบสุดของทะเล ทำให้ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่ส่วนตัวเอามากๆ แต่ทว่าบรรยากาศกลับดูเงียบจนผิดแปลก มีเพียงเสียงสายลมและเสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาชายฝั่ง จนแม็ก เพื่อนชายอีกคนในกลุ่มถึงกลับเอ่ยปากถาม พวกมึง ทำไมมันเงียบจังวะ แม็กมองไปรอบๆ พร้อมๆกับเอ่ยปากถาม แต่ก็ไม่ทันจะได้พูดคุยอะไรกันต่อมาก เพราะในขณะนั้น หญิงกลางคนคนหนึ่งก็เดินเข้ามา คาดว่าน่าจะเป็นป้าแม่บ้านคอยดูแลที่นี่ สวัสดีค่ะ พวกคุณเลือกมาพักที่นี่กันเหรอคะ คำพูดและท่าทางที่ดูผิดแปลกของหญิงกลางคน ทำเอาคนอื่นๆต่างหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัย แต่ก็ได้ทิวที่เป็นคนพูดคุยให้ สอบถามต่างๆเกี่ยวกับพูลวิลล่า หรือสถานที่เที่ยวคร่าวๆ พอพูดคุยกันอยู่สักพัก หญิงกลางคนก็พาหนุ่มสาวทั้งห้า เดินเข้าไปยังด้านในของพูลวิลล่า ด้านในของพูลวิลล่า ภายในด้านในต้องบอกเลยว่ามันทั้งสวย เป็นพูลวิลล่าชั้นเดียวแต่กว้าง และการตกแต่งก็ดูเป็นระเบียบ หนำซ้ำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เหมือนเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่หมด เหมือนกับว่าไม่เคยถูกใช้ โดยพูลวิลล่าแห่งนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำและห้องครัว มีสระว่ายน้ำ ที่ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้เลยว่า สระน้ำนั้นมีขี้ตะไคร่ และคราบบางอย่างเกาะอยู่บริเวณขอบ หนุ่มสาวทั้ง5คนต่างพอใจกันมาก พูลวิลล่าที่สวยหรู เฟอร์นิเจอร์ครบ อีกอย่างราคาต่อคืนยังถูกอีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะมีความรู้สึกแปลกๆเข้ามาหาพวกเขาก็ตาม เพราะตั้งแต่ที่เดินเข้ามาหนุ่มสาวทั้ง5คน ก็สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือก กลิ่นอับของห้องที่ดูเหมือนถูกปิดเอาไว้ โดยเฉพาะวิวบรรยากาศต่างๆของพูลวิลล่า มันทำให้เขาเกิดความสงสัยอยู่เต็มไปหมด แต่ก็พยายามคิดกับตัวเองว่ามันไม่มีอะไร และปล่อยความสงสัยนั้นไป หวังแค่เพียงพักผ่อนให้สนุกกับ3วัน2คืนที่อยู่ที่นี่ ถ้าอย่างนั้นป้าขอตัวก่อนนะคะ พอหญิงกลางคนพาทิวและเพื่อนๆเข้ามาด้านใน อธิบายแนะนำห้องไม่ทันไรก็รีบเอ่ยปากขอตัวกลับทันที ทำไมคุณป้าเขารีบขนาดนั้นวะ เป็นแผลที่เอ่ยถามขึ้นมาด้วยอาการงงงวย ซึ่งมันก็จริง เพราะตั้งแต่หน้าบ้านจนพาเข้ามาด้านใน หญิงกลางคนก็ดูมีอาการผิดปกติ ดูร้อนรน และออกอาการแปลกๆจนน่าสงสัย หนำซ้ำเธอยังบอกอีกว่า ไม่ให้เดินออกไปด้านหลังของบ้าน เพราะมันค่อนข้างรก กลัวจะเป็นอะไร ซึ่งทิวและเพื่อนๆ ก็พยักหน้าตอบเป็นการรับรู้ ไม่น่ามีอะไรหรอก ไปๆ เอาของไปเก็บ แล้วไปพักผ่อนกันดีกว่า ทิวที่เห็นดังนั้น ก็เอ่ยปากพูดแทรกขึ้นมา เพราะไม่อยากให้เพื่อนๆคนอื่นๆ รู้สึกสงสัยหรือระแวง กลัวจะทำให้บรรยากาศหมดสนุกลงได้ หลังจากคำพูดของทิว คนอื่นๆก็ต่างเห็นด้วย เพราะเหนื่อยจากการเดินทาง ต้องการที่จะพักเต็มที่ โดยห้องนอนจะมี3ห้องอย่างที่บอกติดเรียงกัน ถูกแบ่งออกเป็นห้องแรกแม็กนอนกับเจท็อป สองสาวอย่างแพรและดาวนอนด้วยกันห้องกลาง ส่วนทิวเลือกนอนคนเดียว เพราะดูท่าคนอื่นๆไม่กล้าที่จะนอนคนเดียว ทิวจะนอนอยู่ห้องริมสุด และด้านหน้าของห้องทิวจะมีประตูกระจกบานใหญ่ ที่ทางด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำ ช่วงหัวค่ำของคืน หลังจากทุกคนพักผ่อนเสร็จ ก็พากันมาออกเที่ยวเล่น โดยกิจกรรมช่วงที่ผ่านมาของหนุ่มสาวทั้งห้าก็คือพากันเดินออกไปเที่ยวเล่นยังทะเล ขับรถมอเตอร์ไซค์เช่า ออกไปซื้อของแวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆ กว่าจะเที่ยวเล่นกันเสร็จ และกลับมายังที่พักก็ปาเข้าไปช่วงหัวค่ำเสียแล้ว สวนหญ้าด้านหน้า โดยกิจกรรมที่หนุ่มสาวทั้งห้าพากันทำก่อนแยกย้ายกันเข้านอน ก็คือจัดปาร์ตี้เล็กๆ ตามด้วยอาหารทะเลปิ้งย่าง ตรงบริเวณสวนหญ้าข้างๆสระน้ำของพูลวิลล่า อ้าวพวกเราชน เจท็อปตะโกนเอ่ยปากบอกคนอื่นๆ พร้อมๆกับยกแก้วในมือชูขึ้น ชน บรรยากาศได้ดำเนินผ่านไป ท่ามกลางความสนุกสนาน คลึกครื้น ของเหล่าแก๊งเพื่อน ต่างฝ่ายต่างหัวเราะสนุกสนาน ผสมกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไป ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศดูจะสนุกคลึกครื้นไปมากกว่าเดิม เชี่ย กระทั่งมีเสียงตกใจของดาว เพื่อนสาวในกลุ่มที่อยู่ๆก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ เล่นเอาคนอื่นๆต่างพากันตกใจตาม มีอะไรดาว ทิวหันไปถามเพื่อนด้วยความสงสัย มึง เมื่อกี้เหมือนกูเห็นผู้หญิงยืนมองเราอยู่ตรงทางประตูกระจกหน้าห้องเลยว่ะ ดาวเอ่ยปากตอบทิว และเพื่อนๆคนอื่นๆ ด้วยสีหน้าและท่าทางที่ดูจะหวาดกลัว เพราะหญิงสาวที่เธอเห็น ถึงแม้จะเห็นเพียงแค่แวบเดียว แต่ร่างกายของหญิงสาวที่ซีดผอมแห้ง เนื้อตัวดูเปื้อะเปื้อน ใบหน้าดูเน่าเปลือย มันกลับติดตาของดาว จนดาวเริ่มออกอาการกลัว เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอดาว มึงอ่ะเมาจนตาฝาดไปแล้ว แพรหัวเราะใส่เพื่อน ก่อนจะพูดตอบ ซึ่งดาวพอได้ยินแบบนั้น ก็คิดไปในทางเดียวกันกับแพร เธอคงเมาและตาฝาดเพราะดื่มแอลกอฮอล์มากไปจริงๆ จากนั้นทั้งห้าคนก็ดื่มฉลองกันต่อ ก่อนจะแยกย้ายกันกลับห้องพักของแต่ละคน ตกกลางคืน ทิวที่นอนไม่หลับ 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 อาจจะด้วยความที่ผิดแปลกสถานที่ เขาเลยเลือกที่จะเดินออกมาสูดอากาศด้านนอก ที่ตอนนี้บรรยากาศมันทั้งเงียบสงบ และออกไปในทางเย็นยะเยือกแปลกๆ แต่ในจังหวะที่ทิวเดินออกมาจากห้อง และกำลังหันไปปิดประตูอยู่นั้น อยู่ๆหางตา ก็เหลือบไปเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มองไกลๆ ทิวคิดว่าเป็นแพรเพื่อนสาวในกลุ่ม และด้วยภาพที่เห็นคือหญิงสาวเดินเข้ามาจากทางสระอีกมุม ด้วยสถานที่เหมือนเปียกชื้น มีเสียงร้องไห้สะอื้นเข้ามา และด้วยความเป็นห่วงทิวก็ไม่รอช้า รีบเดินตามหญิงสาวที่คิดว่าเป็นเพื่อนของตนไป หายไปไหนแล้ว เมื่อทิวเดินมาถึงยังทางเดินที่ด้านในสุด มีประตูสำหรับเปิดไปยังด้านหลัง แต่ทว่าเมื่อเขาเดินมาถึงกลับไม่พบหญิงสาวคนนั้น ทิวยืนงงกับภาพที่เห็น เพราะมันไม่มีทางไหนเป็นทางออก สามารถไปยังทางอื่นได้ นอกเสียจากประตูด้านหลัง แต่เมื่อทิวมองไปยังกลอนก็พบว่า มันล็อกจากด้านในอย่างแน่นหนา มันยิ่งทำให้ทิว ยืนสับสนอยู่ตรงนั้นสักพัก นี่มันอะไรกันเนี่ย หรือเราจะตาฝาด คิดไปคิดมาก็ได้ข้อสรุปว่าตนคงตาฝาด และอีกอย่างก็คงจะเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ในร่างกาย เมื่อคิดได้แบบนั้น ทิวก็สะบัดหัวไปมาเล็กน้อย ก่อนจะเดินกลับห้องไป วันต่อมา หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนที่ทิวพบเจอ ทิวก็ไม่ได้เอ่ยปากบอกใคร พอลึกๆ ตนเริ่มแน่ใจว่า ตนอาจจะตาฝาด หรือไม่ว่าอะไรก็ตาม หญิงสาวที่พบไม่ใช่แพรเพื่อนของเขาแน่ๆ ทิวได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ เพราะไม่อยากให้เพื่อนคนอื่นๆกลัวหรือกังวลต่างๆ แต่ต้องยอมรับเลยว่า ในใจและความรู้สึกของทิวตอนนี้ มันอยากจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เวลาผ่านไป ตอนนี้เวลาก็เดินมาถึงช่วงค่ำของคืนอีกครั้ง มันเป็นคืนสุดท้ายที่หนุ่มสาวทั้งห้าจะพักอยู่ยังพูลวิลล่าแห่งนี้ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความสนุก เสียงหัวเราะคึกคักของเหล่าเพื่อนๆ จะมีก็แต่ทิว จะมีก็แต่ทิว ที่ยังคงคิดวกวนอยู่กับภาพเมื่อคืน เสียงกระโดดน้ำของแม็กที่กระโดดลงไปในสระ เพราะวันนี้ต่างชวนกันลงว่ายน้ำในสระ หลังจากที่เมื่อคืนไม่ได้ลงเล่น แม็ก มึงโดดไม่รอกูเลยนะ เจท็อปตะโกนพูดตอบ ในขณะที่ปากยังนั่งเคี้ยวอาหารอยู่กับแพรทิวและดาวอย่างอร่อย แต่ทว่าจังหวะนั้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงของแม็กที่ดังขึ้นมาจากสระ พร้อมๆกับท่าทางในตอนที่กำลังดำผุดดำว่าย เหมือนเกิดอะไรบางอย่าง ทำให้คนอื่นๆต่างพากันหันไปมอง ไอ้แม็ก ยังมีอารมณ์มาแกล้งอีกนะ ดาวตะโกนบอกแม็ก เพราะคิดว่าเจ้าตัวคงแกล้ง ช่วยที ช่วยด้วยตะคริวกิน มันไม่น่าแกล้งแล้วนะ ทิวที่เห็นท่าทางของแม็ก ซึ่งดูท่าแม็กไม่น่าจะแกล้ง เขาก็ไม่รอช้า ที่จะกระโดดลงไปช่วยเพื่อนทันที ทิวว่ายลงไปช่วยแม็ก ที่กำลังตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ และในจังหวะที่ทิวว่ายน้ำเข้าไปช่วยแม็กอยู่นั้น อยู่ๆทิวก็หันไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาเน่าเละ ตาถลน กำลังกอดหลังของแม็กอยู่ ทิวถึงกับสะดุ้ง ตาโตด้วยความตกใจ ก่อนจะตั้งสติรีบพาแม็กขึ้นมาจากสระน้ำได้ทัน พอพาแม็กขึ้นมา และพยายามรวบรวมสติให้ได้ แม็กรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากตะคริวที่เขาเป็น ในจังหวะที่อยู่ในน้ำ แม็กเองก็เห็นเหมือนมีหญิงสาวกำลังเกาะเขาอยู่เช่นกัน แม็กเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนฟัง ประจวบกับทิวในตอนนี้ต่างเริ่มมั่นใจว่าเขาไม่ได้ตาฝาดอีกต่อไป ทิวเองก็เล่าเรื่องที่พบตั้งแต่เมื่อคืนยังตอนนี้ ทำให้ทุกคนต่างพากันกลัวและตกใจกันไปตามๆกัน แต่จะให้ย้ายออกในตอนนี้ก็คงทำไม่ได้ เลยตัดสินใจว่าคืนนี้จะพากันไปนอนที่ห้องทิวด้วยกันทั้งหมด5คน ตกกลางคืน ภายในห้องทิว เหล่าเสียงกรี๊ด เสียงตกใจของหนุ่มสาวทั้งห้า ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ต่างฝ่ายต่างหันมามองหน้ากัน ฝันเหมือนกันใช่ไหม ทิวเอ่ยปากถามเพื่อนๆคนอื่นๆ เพราะตนนั้นได้ฝันถึงหญิงสาวที่รูปร่างเฉกเช่นกันที่เจอในสระ และในฝันมันเหมือนกับว่า เธอกำลังขอความช่วยเหลือ มันดูน่ากลัวและหดหู่ จนทำให้ทิวสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมๆกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ซึ่งตอนนี้หลังจากคำถามของทิว แม็ก แพร ดาวและเจท็อป ก็พากันพยักหน้า เพราะพวกเขาก็ฝันไม่ต่างจากทิว ตอนนี้ต่างคนต่างรู้สึกกลัวมากกว่าเดิม แต่เมื่อตั้งสติและคิดทบทวนต่างๆได้ ก็เป็นทิวที่ตัดสินใจจะลองพิสูจน์ความจริง เขาชวนเพื่อนๆออกไปยังประตูด้านหลัง ที่เป็นที่สุดท้ายก่อนวิญญาณสาวจะหายไป ซึ่งทุกคนถึงจะกลัวแต่ก็เลือกจะลองพิสูจน์ตามที่ทิวบอก ด้านหลังของพูลวิลล่า ทุกคนได้เดินออกมาจากประตูด้านหลังของบ้าน ก็พบว่าด้านหลังมันมืด และรกร้างอย่างที่หญิงกลางคนบอก แต่ยังโชคดีที่ได้แสงไฟในตัวบ้าน และแสงไฟจากไฟฉายที่พกมา ทิวและเพื่อนๆต่างมองหาจนกระทั่งไปพบกับห้องห้องหนึ่ง ทุกคนต่างรู้สึกสงสัยกันไปตามๆกัน ไม่คิดว่าจะมีห้องด้านหลังของพูลวิลล่าอยู่ด้วย แถมมันยังดูรกร้าง และเมื่อเดินไปยังด้านหน้าก็พบว่า มีกุญแจล็อกกลอนประตูไว้แน่น ทิวและเพื่อนๆจึงตัดสินใจจะช่วยกันหาสิ่งของที่จะมาทุบกุญแจดอกนั้น โชคดีที่มีค้อนตกหล่นอยู่บริเวณนั้น ทิวก็ไม่รอช้า ก็ใช้มันทุบกุญแจดอกนั้นจนหลุดออกไป ประตูถูกเปิดออก เหม็นมาก ดาวและคนอื่นๆต่างพากันปิดจมูก เพราะกลิ่นที่ตีขึ้นมา มันเป็นกลิ่นอาบและกลิ่นเหม็นเน่าบางอย่างปะปนอยู่ นี่มัน ทิวเอ่ยปากออกมาด้วยความตกใจ เมื่อพยายามส่องไฟฉายไปรอบๆ จนพบกับโครงกระดูกที่คาดว่า คงเป็นโครงกระดูกของวิญญาณสาวที่พบ ทั้งทิวและคนอื่นๆต่างพากันช็อก ก่อนจะรวบรวมสติและรีบโทรหาตำรวจทันที เรื่องทุกอย่างผ่านไปจนได้ข้อสรุปว่า โครงกระดูกนั้นเป็นของอดีตแฟนสาวของเจ้าของพูลวิลล่า ที่ทะเลาะและพลาดพลั้งล้มหัวฟาดพื้นตกลงไปในสระ ด้วยความกลัว ชายหนุ่มจึงนำร่างเก็บไว้ด้านหลังในห้องเก็บของของบ้าน ที่ตอนนี้ได้เปิดมาเป็นพูลวิลล่า ทางด้านหญิงกลางคนแม่บ้านของที่นี่ ก็ให้ปากคำว่าตนไม่รู้เรื่องโครงกระดูก แต่รู้เพียงว่าพูลวิลล่านี้ มันมีวิญญาณแฝงอยู่ รวมถึงห้องด้านหลังที่ดูจะมีอะไรบางอย่าง แต่เพราะทำอะไรไม่ได้ จึงต้องเก็บไว้เป็นความลับตามคำสั่งเจ้านาย ทำให้ตำรวจพบหลักฐาน และจับกุมเจ้าของบ้านพูลวิลล่าในที่สุด ซึ่งพูลวิลล่านี้ก็ได้ถูกปิดตัวลงไปพร้อมๆกับความจริงที่พบ จากเหตุการณ์วันนั้น มันทำให้ทิวและคนอื่นๆ ต่างไม่ลืมกับประสบการณ์ที่พบ นับได้ว่าเป็นประสบการณ์หลอนหลังเรียนจบ ที่จะไม่มีวันลืมจริงๆ